พี่ดีทำอะไรน้อง หืม พี่ดีทำอะไรหนูคะ หืม พี่ดีทำอะไรคะ หืม พี่ดีทำอะไรน้องลูก หืม วันนี้พี่ดีทำอะไรคะ พี่ดีทำอะไรหนูคะ
อาการแบบนี้คือพี่โชคดียังติดสัตว์อยู่นะคะ ถึงแม้อายุจะเยอะแล้ว พี่ดีก็ยังติดสัตว์ เวลาติดสัตว์พี่ดีก็จะเดินมาดมตูดน้อง แล้วน้องก็จะไม่ชอบ อย่างเมื่อกี้แม่ก็ได้ยินเสียงน้องมันนี่ร้อง แม่ก็เลยเดินมาดู คิดว่าเป็นอะไร ที่แท้ <laughs> พี่โชคดีดมตูดน้องมันนี่ น้องมันนี่ไม่ชอบ ก็เลยร้องให้แม่ช่วย แต่พี่โชคดีก็ไม่ได้ทำอะไร ก็นี่แหละ นั่งมอง นั่งมองน้อง จะจุ๊บน้อง จะเลียน้อง จะดมตูดน้องเงี้ยแหละ แต่น้องไม่ชอบไง น้องก็เลยร้อง น่ะ น้องมันนี่กัดแขนพี่ดีแล้ว สัญญาณบอกว่า อย่ามายุ่งกับหนูนะ อะไรประมาณนั้น น้องมันนี่ น้องมันนี่ไม่ชอบให้พี่ดีมาดม
อย่ากัดพี่ดีนะ มันนี่